อัสสลามุอะลัยกุมและสวัสดีนะคะ สวัสดีปี 2567 เกือบจะลืมพศไปแล้วนะคะ
กำลังนั่งงงๆนะคะว่าสรุปมันพศ 66 หรือ 67 กันแน่ และสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะ เป็นคลิปวิดีโอแรกสำหรับปีนี้นะคะ ที่เราออกนอกบ้านกัน 2 ต่อ 2 เพราะว่าตั้งแต่แม่ย่าไม่สบายมา เราไม่ได้ไปไหน 2 ต่อ 2 กันนานมากๆ เกือบจะ 2 เดือนนะคะ และเราก็ถือโอกาสนี้ไปดินเนอร์ย้อนหลังวันครบรอบแต่งงานเลยนะคะ เพราะว่าวันครบรอบแต่งงานเราอยู่บ้านค่ะ ไม่ได้ไปไหนเลยนะคะ ก็เลยถือโอกาสนี้แล้วกันเนาะ และวันนี้เราจะไปทานข้าวเย็นกันถึงมรีกันเลยนะคะ ไปค่ะ มันจะเป็นบรรยากาศยังไงตามไปดูกันนะคะ และตอนนี้ที่ประเทศปากีสถานอากาศก็หนาวแล้วนะคะ แต่สำหรับขวัญปีนี้รู้สึกเหมือนมันไม่หนาวมาก หรืออาจจะเป็นเพราะว่าเราอยู่มานานหลายปีมันก็เลยกลายเป็นความเคยชิน
และอีกอย่างขวัญก็เป็นคนที่ชอบอากาศเย็นด้วยนะคะ
หรืออาจจะเพราะว่าอากาศปีนี้มันไม่หนาวมากก็อาจจะเป็นได้ ก็เลยกลายเป็นว่าอยู่บ้านใส่เสื้อแขนยาวธรรมดาออกนอกบ้านก็ไม่ได้อะไรมากมายนะคะ
และทุกคนขวัญจะให้ดูอะไรนี่ข้างทาง ตอนแรกนึกว่าคนยืนอยู่ ถ้าเจอมืดๆคือวิ่งนะคะ เขาเอาหญ้าแห้งนะคะมาคลุมต้นไม้ไว้กันหมอกเนาะ เพราะว่าอากาศมันเย็นมากๆ เดี๋ยวต้นไม้ตายนะคะ
และก่อนจะถึงจุดหมายปลายทางนะคะ ขวัญก็จะมาเล่าให้ฟังว่าขวัญเนี่ยทำวีซ่าแบบไหนเพื่อมาอยู่กับสามีนะคะ ตั้งแต่แรกเลยนะคะ ที่ขวัญย้ายมาอยู่ปากีเนี่ย ขวัญขอบัตร POC นะคะ ตั้งแต่ก่อนที่จะย้ายมาอยู่ปากีสถานเลยนะคะ เพราะว่าขวัญแต่งงานครบ 5 ปีแล้ว มันก็เลยขอบัตร POC ได้นะคะ ซึ่งบัตร POC เนี่ยมันสามารถใช้แทนวีซ่าเพื่อที่จะเข้าออกประเทศปากีสถานได้เลย ซึ่งเราใช้แค่หนังสือเดินทางแนบกับบัตร POC นะคะ สามารถเดินทางเข้าประเทศปากีสถานได้เลย ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย ถ้าใครนะคะมาอยู่ที่นี่ก็สามารถทำวีซ่าแต่งงานหรือว่าวีซ่าติดตามสามีมาก่อนได้นะคะ ถ้ายังไม่ครบ 5 ปีและยังขอบัตร POC ไม่ได้นะคะ และการที่จะขอบัตร POC นั้นนะคะ เราจะต้องจดทะเบียนสมรสอย่างน้อย 5 ปีขึ้นไปนะคะ และขอผ่านทางออนไลน์เท่านั้นในการขอบัตร POC ครั้งแรก และเอกสารต่างๆจะต้องส่งผ่านทางออนไลน์เท่านั้นนะคะ และการที่จะไปต่อบัตรเนี่ย ขวัญก็ยังไม่เคยไปต่อนะคะ เพราะว่าขวัญยังไม่ถึง 5 ปี แต่ก็ใกล้จะหมดแล้ว ถ้าเกิดว่ามันถึง 5 ปีเมื่อไหร่ใกล้จะหมดอายุ เดี๋ยวขวัญจะมาอัปเดตอีกทีนะคะ ว่าการที่เราไปขออยู่ center เขาเนี่ย มันจะต้องดำเนินเรื่องแบบไหน หรือแค่ไปยื่นบัตรเฉยๆ แล้วก็ต่ออายุการใช้งานได้เลย เดี๋ยวขวัญจะมาเล่าให้ฟังนะคะ และสำหรับใครนะคะ อยากจะขอเรื่องทำวีซ่า สามารถสอบถามเข้ามาได้นะคะ เดี๋ยวขวัญจะแนะนำพี่ที่เขารับทำวีซ่าให้นะคะ เดี๋ยวขวัญจะเอาลิงก์ Facebook พี่เขาให้เนาะ และขวัญรับประกันว่าได้ชัวร์แน่นอนค่ะ อ่ะเล่าไปเล่ามาก็ใกล้จะถึงจุดหมายปลายทางแล้วนะคะ กว่าจะมาถึงก็ขับรถเกือบชั่วโมงเลยนะคะ ทุกคนค่ะฝ่าอากาศหนาวๆมานี่ก็คือไม่ธรรมดาโชคดีที่วันนี้ไม่มีหมอกนะคะ ปกติเนี่ยที่มารีไม่ว่าจะอากาศแบบไหนก็มีหมอกนะคะ จะร้อนจะหนาวก็มีหมอกนะคะ แต่วันนี้ไม่มีหมอกนะคะ และในที่สุดเราก็มาถึงร้านอาหารแล้วนะคะ เป็นร้านอาหารที่เรามากันหลายรอบแล้วนะคะ ซึ่งบริการดีร้านสะอาดและวิวสวยด้วยนะคะ แต่ถ้ามากลางคืนแบบนี้ก็คงจะเห็นแต่วิวในร้านอาหารนะคะ ถ้ากลางวันค่อยจะเห็นวิวข้างนอกนะคะ ซึ่งบอกเลยว่าบริการดีอาหารอร่อยนะคะ ใครผ่านไปผ่านมาถ้าเห็นร้านนี้ก็แวะกันได้นะคะ เป็นยังไงมาตั้งไกลนะคะ พามาดินเนอร์ แต่อาหารที่สั่งก็เป็นเมนูที่ดิฉันเลือกไม่ได้เหมือนเดิมนะคะ มาดินเนอร์กันตั้งไกล โอ้โห พามาทานแกงไก่กับโรตีเหมือนเดิมนะคะ แต่ก็ไม่เป็นไรนะคะ ขวัญก็ทานได้นะคะ เพราะว่านานๆทานที แต่เอาดีๆนะคะ ก็อยากจะให้มีร้านอาหารไทยเหลือเกินมาเปิดที่นี่นะคะ เพราะว่าวันหยุดเสาร์อาทิตย์เนี่ยคนมากันเยอะมากๆเลยนะคะ ถ้าเกิดว่ามีร้านอาหารไทยเนี่ย ขวัญไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงนะคะ ขวัญว่ามันต้องขายดิบขายดีแน่นอนเลยค่ะ อ่ะ รีบกินแล้วก็รีบไปแล้วก็รีบกลับนะคะ เพราะว่าอากาศเริ่มเย็นแล้วนะคะ ทุกคนค่ะ ขนาดว่าแบบอีฉันนั่งไปก็คือเย็นขาไปนะคะ อร่อยไม่อร่อยก็ดูจากจานที่กินก็แล้วกันนะคะ เหลือแต่กระดูกค่ะ อร่อยจริงอะไรจริงนะคะ บริการดีจริงนะคะ ไปค่ะ เราทานข้าวเสร็จแล้ว เราก็จะไปดื่มชากันต่อนะคะ แต่จริงๆแล้วชาก็สั่งได้นะคะที่ร้าน แต่ทำไมไม่สั่งก็ไม่รู้นะคะ ก็ไปแวะอีกร้านหนึ่งนะคะ อ่ะ กระจายรายได้นะคะ ช่วยๆไปทุกร้านนะคะ เพราะว่าจะให้ร้านเดียวเลยก็ไม่ได้ เดี๋ยวร้านอื่นอยู่ไม่ได้นะคะ อ่ะ เราก็มาถึงร้านชากันแล้วนะคะ ไปค่ะ ขึ้นไปบนดาดฟ้ากัน ทุกคนค่ะ ขวัญจะบอกว่าบันไดขึ้นดาดฟ้าคือแบบอีสันเสียวขาบักขนาดเลยค่ะพี่น้องค่ะ มันไม่ได้มี safety อะไรใดๆเลยนะคะ สามีพาไปดิฉันก็ตามนะคะ พอโผล่ขึ้นมาเท่านั้นเลยทุกคนค่ะ ยังไกลลอยอยู่บนท้องฟ้านะคะ สตาร์เต็มไปหมดเลยนะคะ ทุกคนค่ะ แต่จริงๆแล้วมันก็คือบ้านคนนั่นแหละทุกคนค่ะ บนภูเขาเนี่ยมันเต็มไปด้วยบ้านคน มันก็เลยมองดูผ่านความมืดเหมือนเรากำลังมองท้องฟ้านั่นเองนะคะ นี่แหละคือสิ่งที่ขวัญชอบอย่างหนึ่งนะคะ คือแบบมัน Amazing ปากีสถานมาก สามารถทำให้ภูเขากลายเป็นท้องฟ้าได้ไปโดยปริยายนะคะ และชาเราก็มาเสิร์ฟเป็นที่เรียบร้อยค่ะ กว่าจะได้กินนี่ก็คือชาเกือบจะเย็นไปแล้วนะคะ เพราะว่าอากาศมันเย็นนะทุกคนค่ะ ค่ะ แต่ถ่ายรูปอยู่หันละพี่น้องเอ้ยนะคะ อ้าว รีบกินรีบจิบนะคะ แต่ว่านั่งไปสักพักหนึ่งลมหนาวก็ผ่านเข้ามาสั่นเลยค่ะทุกคนค่ะ เราก็เลยคุยกันว่าปะเราไปนั่งดื่มในรถกันดีกว่า ไม่ไหวแล้วนะคะ นั่งดื่มอยู่บนนี้คือแบบหนาวจริงอะไรจริงนะคะ เฮ้ย ไปค่ะ เราลงไปข้างล่างกันนะคะ และสุดท้ายก็มานั่งดื่มชาในรถนะคะ ดื่มเสร็จก็กลับบ้านกันค่ะ และสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะ ถ้าเพื่อนๆเข้ามารับชมแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ และถ้ามีข้อสงสัยหรือคำถามอะไรก็สามารถคอมเมนต์มาได้ใต้คลิปวิดีโอนะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ไปแล้วแล้วเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าอัสสลามุอะลัยกุมและสวัสดีค่ะ